นำผู้ได้รับบาดเจ็บออกมา
အခုကတော့စောင့်မှာဗျာအခုကတော့စောင့်နေမငြိမ်လေးဒီတော့စောင့်နေမှာဗျာအခုကအဲဒီမှာလိုက်ကြီးမှာအဲတခြားစစ်ကြည့်နေဗျာအဲတေချာကြည့်ထားပါဗျာအဲ့လိုမျိုးဗျာအဲတကယ်တကယ်အတွေ့အကြုံတကယ်ဖြစ်ပြလူမျိုးဗျာအခုကလူနာတရားကိုတွေ့ပါဗျာ
เอาลงนะครับแล้วก็รายงานครับ ปลดสายแล้วก็จับลุกขึ้นนั่งครับถือว่าออกมาปลอดภัยนะรายงานกับผู้ในการด้วยครับหนึ่งท่าน ผู้ในการยืนให้เห็นเด่นชัดนิดนึงไม่รู้ว่าใครครับใครเป็นตัวแทน
ကဲအခုတော့လူနာကိုတပည့်တော်ဟိုဟာအဲအကိုတော့တဲလာပါဗျာ
ไม่ต้องนำส่งโรงพยาบาลบาดเจ็บเล็กน้อย
ဟိုဆေးရုံတော့ပို့ကြမလို့ဗျာဟိုဟာနည်းနည်းပါတော့နာတာဗျာနာကြတယ်
นะครับขณะนี้นะครับได้ นำผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาแล้วหลังจากนั้นผู้อำนวยการตึกผู้อำนวยการเหตุฉุกเฉินของณที่นี่จะประกาศสรุปสถานการณ์และยกเลิกภาวะฉุกเฉินครับ
ขณะนี้ไฟ ที่ไหม้ได้เจ้าหน้าที่ทำการดับเพลิงไหม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีเพลิงไหม้แล้วในส่วนของผู้ติดค้าง ที่ หนึ่งรายก็คือทราบชื่อคือนายชัชวาลเพียงเป ได้เจ้าที่ได้นำออกมาจากตัวอาคารไปที่เรียบร้อยแล้วผลคือบาดเจ็บเล็กน้อย ปฐมพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ตอนนี้กลับเข้าสู่สภาวะปกติจึงขอประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินณบัดนี้ครับผมทุกคนแยกย้ายเข้าที่เองครับ
ကဲအခုတော့တပည့်တော်တို့က
เอาโทษ
ပြီးသွားပါပြီ ဗျာ ဒါမှဒီလူနာကိုလည်းတပည့်တော်တို့တွေ့ပါပြီဗျာတွေ့တော့ဒါမှသူကဆေးရုံကြီးပို့စရာမလိုဘူးဗျာနည်းနည်းပါအဲသူကနာတဲ့အတွက်ပို့စရာမလိုဘူးတပည့်တော်တို့အခုဆိုရင်အဲမီးလဲသတ်ပြီးပြီဒီဟောစားလည်းအစင်လဲပြေပြီပေါ့တပည့်တော်တို့ဒီဟွာတွေအလံတွေလည်းတပည့်တော်တို့ကိုယ့်တဲ့ကိုယ်တပြိုင်မှထားလို့ရပါတယ်
เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
အခုက တပည့်တော် A ဆောင်ဆို A ဆောင်မှာတပည့်တော်တို့အဲဓာတ်ပုံရိုက်မယ်ဗျာ B ဆောင်ဆို B ဆောင်မှာဓာတ်ပုံရိုက်မယ် C ဆို C မှာလည်းဓာတ်ပုံရိုက်မယ်ပါဗျာ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ให้นิดนึงนะครับแล้วก็ให้ทางล่ามนั้นได้แปลเพื่อให้รับรู้ร่วมกันณตรงนี้เลยนะครับสิ่งที่คอมเมนต์ในวันนี้ที่จะต้องปรับปรุงนะครับหนึ่งเรื่องของสัญญาณฉุกเฉินจงจำไว้ว่าถ้าได้ยินสัญญาณฉุกเฉินในวันนี้ที่ดังแบบไหนแต่ละตึกอาจจะเสียงไม่เหมือนกัน นะครับผมไม่แน่ใจนะด้วยระบบนะครับเสียงรู้สึกว่าจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามถ้าเสียงฉุกเฉินจะต้องออกจากตัวอาคารให้ได้ออกมาอยู่ณจุดรวมพลที่ทางหอพักได้จัดไว้นะครับขอล่ามครับ
အခုဆိုရင်တပည့်တော်တို့ကအခုမီးဒီလိုမျိုးမီးလန့်ပေးထားတယ်ဆိုရင်တပည့်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးပဲအသံကမတူဘူးဗျာဘယ်လိုမျိုးအသံပဲဖြစ်ဖြစ်တပည့်တော်တို့ဒီမဟာလာယသတ်မှတ်ထားတဲ့နေရာမှာတပည့်တော်အောက်ကိုဆင်းပေးပါဗျာဒီသတ်မှတ်ထားတဲ့နေရာမှာတပည့်တော်အားလုံးစု။